เมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำผัดแตงกวาใส่ผักให้พี่ฮันกินนะคะ และนี่จะทำไข่ตุ๋นนะคะสี่ฟอง นี่จะเป็น หมูนะคะ พี่ฮันไม่ชอบกินผักเราก็ต้องผสม ลงไป จะเป็นแตงกวา พี่ฮันชอบกินมะเขือเทศค่ะ แต่ผักอย่างอื่นไม่ชอบกิน นี่ อันนี้คือเราเริ่มตุ๋นไข่ก่อนนะคะ นี่เราตุ๋นใส่หม้อแบบนี้นะคะ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะ เรามาดูตอนสุกกันเลยนะคะ อันนี้เราเริ่มแล้ว ใส่แตงกวาเลยค่ะ เทแตงกวาลงไป อ่า แล้วก็มาผัดกันเลย ให้แตงมันสุกก่อนนะจ๊ะ ผัดไว้ในกระทะปล่อยมันสุกก่อน เรามาผัดเลยนะคะ แช่ไว้สักนิดหนึ่งให้มันสุกก่อนนะคะ ให้แตงกวามันสุกก่อน แตงกวาเริ่มสุกแล้วเราก็จะมาใส่พวกซอสนะคะ ใส่ซอสลงไป ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยจ้า ใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยน้ำมันหอย อร่อย เสร็จแล้ว แตงกวาเริ่มสุกแล้ว เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมกิน